นะ รายการแรกรายการที่1นี้นะคะ <coughs> เป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบกุค่ะ เนี่ยนะคะ พระไม่ทราบที่ไม่ทราบกุ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า เก่าๆนะคะคราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยค่ะได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะจัดส่งฟรีทุกรายการนะจ๊ะพี่จ๋าราคาเริ่มต้นองค์ละ300บาท4องค์ 1,000 รายการนี้เป็นรายการที่1นะจ๊ะไม่เป็นพระไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะพี่ๆดูกันเอาเองเลยนะจ๊ะ300บาทจ้ารายการนี้ รายการแรกนะคะ300บาทนะคะพี่ๆดูกันเอาเองเลยนะดูให้ชอบดูให้ใช่นะจ๊ะพี่จ๋า ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะพี่ๆดูกันเอาเองเลยนะ เนี่ยนะคะรายการที่1 300บาทนะจ๊ะรายการต่อไปเป็นรายการที่2องค์นี้ค่ะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ เนี่ยนะคะพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแบบนี้เลยค่ะสภาพดีสภาพสวยนะคะ เนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะเนื้อแห้งๆแบบนี้เลยคราบกุคราบเก่าคราบไข่นะคะจะอยู่ฝังตามซอกเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะรายการที่2นี้300บาทจ้ะ300บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่3น้องหาเครื่องรางนะคะคือหายากมากๆเลยนะนานๆจะมีมาสักทีหนึ่งนะเครื่องราง องค์นี้นะคะเป็นรายการที่3เป็นหลวงพ่อกั่นค่ะเหรียญหลวงพ่อกั่นเนื้อทองแดงรมดำนะคะปี2469เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำปี2469ค่ะเก่าๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยเนี่ยนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่3นะจ๊ะ300บาทค่ะรายการที่3รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่4ค่ะ รายการที่4นี้นะคะ เป็น พระอะไรเนี่ยเหรียญเนื้อชินนะคะเหรียญเนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าจะทรงครุฑด้านล่างนะคะนี่นะเป็นแบบนี้เลยค่ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะจ๊ะ เนี่ยนะเป็นพระเนื้อชินแห้งๆค่ะเหรียญเนื้อชิน แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่4 300บาทค่ะรายการที่4 300 บาทนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 5 รายการที่ 5 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน สวยเก่าสภาพยังดูดีอยู่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 5 300 บาทค่ะ รายการที่ 5เนี่ยนะคะ300 บาทรายการที่ 5 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 นี้นะคะ เป็นเหรียญอะไรเนี่ย เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ปี 2460 เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรปี 2460 นะคะ เนื้อทองแดงรมดำเป็นเหรียญใบเสมาแบบนี้เลย นะคะ เก่าๆสภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ ตัวเหรียญเก่าๆนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าสภาพดี รายการนี้เป็นรายการที่ 6 นะคะ300 บาท รายการที่ 6 ค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 7 รายการที่ 7 นี้นะคะ เป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะคะ องค์นี้เขาบอกว่าเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ แต่ส่วนตัวน้องก็ดูไม่เป็นนะ อันไหนใหญ่อันไหนเล็กนะ นี่นะคะ พระมเหสวนนะคะ เป็นเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ คราบ เขาเรียกคราบอะไรอะฝังตามซอกเลยนะ เนี่ยนะคะ คราบฝังตามซอกเห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ จะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ พระมเหสวน เป็นเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 7 300 บาทค่ะ รายการที่ 7 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 8 ค่ะพี่ขา รายการที่ 8 นี้นะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพเหรียญสวยๆนะคะ องค์นี้ เป็นเหรียญใบเสมานะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง ด้านล่างจะมีตัวเลข 08 อยู่ด้านล่างนะคะ เนี่ยนะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพดีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ รายการนี้ นะ สภาพดีเลยนะคะ มาพร้อมห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลยรายการที่ 8 300 บาทนะคะ รายการที่ 8 พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก EP กันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่ 083 437 4753 083 437 4753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีกันทุกรายการเลยนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะ ราคาเริ่มต้นทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ ราคาจะเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ เป็นราคาเริ่มต้นนะคะ ได้ของสวยๆงามๆนะคะ พี่ขา ราคาไปต่อกันได้แน่นอนเลยนะคะ รายการที่ 8 นี้นะจ๊ะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 9 เป็นพระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่ 9 พระกิ่งนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังจะเขียนอะไรนะจปรนะคะ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ เขาเรียกพิมพ์อะไรไม่ทราบนะคะ พี่ขาดูกันเอาเองเลยนะจ๊ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ พระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 9 300 บาทจ้ะ รายการที่ 9 รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 10 เป็นเหรียญหล่อเนื้อชินนะคะ เหรียญหล่อเนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหล่อเนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลย ตัวองค์นี้นะคะ จะเห็นเส้นรัศมีด้านข้างสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะ มีรอยจานยันด้วยนะคะสวยๆเก่าๆสภาพดี เป็นเนื้อชินแห้งๆนะจ๊ะ รายการนี้ รายการที่ 10 นะคะ 300 บาท รายการที่ 10 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 11 นะคะ รายการ 11 องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดเนื้อโลหะสีทองค่ะ เป็นเนื้อสีทองสวยสภาพดีทองสุกสว่างอลามแบบนี้เลยนะคะ เขาเรียกเนื้อทองอะไรก็ไม่ทราบนะ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีทองทองแบบนี้เลยนะจ๊ะ เขาเรียกทองอะไรไม่ทราบนะ เหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ ด้านหน้าจะเห็นใบหน้าท่านชัดเจนเลยค่ะ หัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆนะคะ เส้นเหรียญสวยๆ ด้านหลังจะเป็นพระปิดตาแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นพระปิดตาแบบนี้นะคะ มีรูปกลีบดอกบัวล้อมรอบแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 11 เหรียญหลวงพ่อจาดเนื้อสีทองนะคะ300 บาทรายการที่ 11 นะจ๊ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 12 รายการที่ 12 นี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินค่ะ พระเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ด้านบนจะเป็นโค้งๆแบบนี้นะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเห็นรอยจานยันอยู่นะคะ สวยสภาพดีมีรอยจาน เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 12 300 บาทค่ะ รายการที่ 12 เนี่ยนะคะ300 บาทนะคะ รายการที่ 12 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 13 องค์นี้นะคะจะเป็นพระสมเด็จเนื้อสีทองจ้ะ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ จะเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ สีทองสวยๆแบบนี้นะคะ สภาพดี รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 13 300 บาทค่ะ รายการที่ 13 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 14 รายการที่ 14 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เนื้อทองแดงรมดำสภาพดี สภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ สภาพองค์นี้นะคะ จะบอกว่า องค์นี้สภาพเก่าเก็บจริงๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เอามาในหีบของเขานะคะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สภาพยังดูดีอยู่ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เขียนปี 2467 นะคะ ด้านหลังเหรียญเป็นปี 2467 ค่ะ เส้นเหรียญนะคะ จะเห็นชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยนะ เส้นเหรียญสวยๆนะคะพี่คะ สวยสภาพดีนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 14 300 บาทค่ะ รายการที่ 14 เหรียญหลวงปู่เอี่ยมปี 2467 นะคะ มาพร้อมห่วงในตัวนะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมห่วงในตัวแบบนี้เลย มาพร้อมห่วงแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมห่วงก็ไปพร้อมห่วงแบบนี้เลยนะคะ มาสภาพไหนไปสภาพนั้นนะคะ น้องไม่มีแกะไม่มีล้างนะคะ พี่ขา น้องทำไม่เป็นนะคะ มาแบบไหนไปแบบนั้นนะคะ องค์นี้นะคะจะรายการที่ 14 300 บาทค่ะ รายการที่ 14 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 15 รายการที่ 15 นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกาค่ะ เนี่ยนะคะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกานะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆ แลดอกมะขามเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ แลดอกมะขามสวยๆชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี สภาพสวยผงจุกเก่าๆนะคะนี่นะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 15 300 บาทค่ะ รายการที่ 15 300 บาทนะคะ รายการที่ 15 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 16 รายการที่ 16 นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เก่าๆสวยๆนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะคราบกุคราบเก่าชัดเจนดูดีแบบนี้เลย รายการนี้ เป็นรายการที่ 16 นะคะ 300 บาท รายการที่ 16 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 17 รายการที่ 17 นี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินค่ะ เหรียญไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่สุขหรือเปล่านะจ๊ะ เป็นเหรียญเนื้อชินแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย เนื้อชินแห้งๆค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเดิมเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 17 300 บาท รายการที่ 17 นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 18 รายการที่ 18 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นรุ่นพิเศษค่ะ เนื้อทองแดงรมดำ องค์พระท่านนะคะ จะเห็นใบหน้าชัดเจนดูดีแบบนี้เลย หัวไหล่กลมๆ แขนล่ำๆ เส้นเหรียญนะคะ เส้นเหรียญสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี สภาพสวย ด้านหลังนะคะ จะเป็นยันเป็นรูปเสือนะคะ เขียนปี 2519 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่น เป็นเหรียญรุ่นพิเศษปี 2519 นะคะ เหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดีแบบนี้ใบหน้ายังชัดเจนอยู่นะ รายการนี้เป็นรายการที่ 18 นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 18 เหรียญหลวงพ่อเปิ่นรุ่นพิเศษนะคะ ปี 2519 300 บาท รายการที่ 18 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 19 รายการที่ 19 นี้นะคะ เป็นพระกิ่งค่ะ พระกิ่ง องค์นี้นะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่า เป็นพระกิ่งที่เขาหล่อโบราณมาแบบนี้เลยนะคะ แต่ส่วนตัวน้องก็ดูไม่เป็นนะ มันโบราณแบบไหนนะ นี่นะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อพระกิ่งนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์แบบนี้เลย นะคะ เป็นเนื้อโลหะค่ะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ ตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน เก่าๆสวยๆนะคะ สภาพดีสวยคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 19 300 บาทค่ะ รายการที่ 19 เนี่ยนะคะ300 บาทรายการที่19รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่20ค่ะ รายการที่20นี้นะคะน่าจะเป็นหลวงปู่สุขนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์แต่องค์นี้นะองค์นี้เป็นเนื้อชินนะจ๊ะพี่จ๋าองค์นี้เป็นเนื้อชินแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะคะ เก่าๆสวยๆนะคะด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้นะคะเป็นเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย รายการที่20นี้นะคะ300 บาท300 บาทนะคะรายการที่20รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่21ค่ะรายการที่21รายการที่21นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวนะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ๆดูกันเอาเองเลยนะเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะจ๊ะเป็นเหรียญไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะไม่ทราบหลวงพ่อเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆเลยค่ะสภาพยังสวยอยู่นะมาพร้อมห่วง มาพร้อมห่วงแบบนี้ค่ะพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะองค์นี้จะเป็นรายการที่21นะคะรายการที่21 300 บาทเท่านั้นค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่22รายการที่22นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะจ๊ะ ตัวเหรียญเป็นปี2517เนื้อสีเงินค่ะ นั่งเป็นรูปท่านนั่งคุกเข่าแบบนี้นะคะเขาเรียกพิมพ์อะไรไม่ทราบนะ เป็นแบบนี้เลยนะคะหน้าตาท่านยังชัดเจนอยู่เป็นเนื้อสีเงินเงินนะจ๊ะเก่าๆสวยๆด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะ สวยเก่าสภาพดีปี2517นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ องค์นี้จะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่22 300 บาทค่ะรายการที่22 300 บาทนะคะรายการที่22พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาไว้ดีๆเลยนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะของดีของเด็ดของราคาถูกนะคะราคาไปต่อกันได้นะจ๊ะพี่จ๋าจัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ มาในราคาเริ่มต้นองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 ทุกคลิปทุก EP กันเลยนะคะองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 นะคะราคาเริ่มต้นนะจ๊ะพี่จ๋า จัดส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 นะคะ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ โทรมาแล้วน้องไม่ได้รับสายนะคะ เดี๋ยวน้องจะรีบโทรกลับทันทีเลยนะจ๊ะ น้องต้องขออภัยไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าส่วนตัวน้องดูแลคนแก่ที่บ้านด้วยนะจ๊ะนะ น้องจะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะคะ แต่น้องจะรีบโทรกลับทันทีเลยค่ะนะคะ น้องต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 23 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์พุทธสอนนะคะ เนื้อทองแดงรมดำสวยๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นพิมพ์พุทธซ้อน เนื้อทองแดงรมดำสวยๆแบบนี้เลย สภาพยังดูดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ตัวเหรียญเป็นปี 2409 นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นปีนี้นะ 2409 นะจ๊ะ ด้านหลังจะเขียนว่าสถูปหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 23 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 24 รายการที่ 24 นี้นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งเนื้อทองเหลืองเก่าๆคลาสสิกแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ พระกิ่งนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สภาพนะคะเคยผ่านการใช้งานมา เก่าๆเขียวๆนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้เป็นรายการที่ 24 300 บาทนะคะ รายการที่ 24 เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ เป็นพระกิ่ง มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง มีเสียงกิ่งกังวานเลยนะคะ รายการนี้ รายการที่ 24 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 25 รายการที่ 25 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรบนปี 2517 มีโค้ดด้านหน้านะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรบนนะคะ ปี 2517 เนื้อสีเงินค่ะ มีโค้ดด้านหน้า ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยๆเก่าๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้สวยๆมาพร้อมกรอบมีห่วงค่ะ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 25 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 26 รายการที่ 26 นี้นะคะ เป็นอะไรเนี่ยเขาเรียก ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่ศุขหรือเปล่านะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อชินเก่าๆสนิมขึ้นแบบนี้นะ เป็นเนื้อชินนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยจ้ะสนิมขึ้นนะคะ สวยๆสนิมแบบสนิมสวยธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 26ค่ะ300 บาท รายการที่ 26 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 27 รายการที่ 27 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมเนื้อสีทองค่ะ เส้นเหรียญสีสวยนะคะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะ หรือว่าเหรียญเขาเรียกเหรียญอะไรไม่ทราบนะ เนี่ยเป็นสีทองแบบนี้นะจ๊ะ เส้นเหรียญสีสวยเลย ด้านหลังเป็นรูปกรงจักรแบบนี้ค่ะ ไม่ทราบนะคะว่าเขาเรียกเหรียญอะไรนะคะ เป็นเนื้อสีทองแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมห่วงนะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 27 300 บาทนะคะ รายการที่ 27 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 28 ค่ะ รายการที่ 28 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูค่ะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูเนื้อผงเก่าๆแบบนี้เลย มวลสารชัดเจนนะคะ มวลสารสวยๆชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ พระสวยๆนะคะ องค์นี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ จะเห็นมวลสารนะคะ ด้านหลัง ด้านหน้าก็เห็นมวลสารนะคะ เก่าๆเนื้อหนึบๆแน่นๆเลยนะคะ องค์นี้ สมเด็จหลวงปู่ภูรายการที่ 28 300 บาทนะคะ รายการที่ 28 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะพี่ขารายการเซตนะ วันนี้มาแค่2เซตนะจ๊ะพี่จ๋าหาเครื่องรางแบบยากมากเลยนะคะ รายการเซตแรกนะคะ เซตที่1นะคะอ่ะ เนี่ยนะคะ องค์ละ 1,500 เซตที่1นะคะ องค์ละ 1,500 นะคะเดี๋ยวเริ่มจากพระสมเด็จละกันเนาะ เริ่มจากพระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จนะคะ เก่าๆหนึบๆค่ะ มวลสารชัดเจนสภาพใช้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบ มาพร้อมเลี่ยมรัดเลี่ยมเงินนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินเลย เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินแกะลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ 1,500 นะคะ พระสมเด็จมาพร้อมเลี่ยมเงินมีห่วงค่ะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยแบบนี้นะคะ 1,500 นะคะ สวยนะคะ เป็นการเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลัง องค์นี้จะสภาพผ่านการใช้งานมาพร้อมเลี่ยมเงินแบบนี้นะคะ 1,500 นะจ๊ะพี่จ๋า 1,500 รายการต่อไปนะคะ องค์นี้เป็นพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งเนื้อนวะนะคะ เนี่ยนะคะ พระพุทธชินราชพิมพ์แต่งเป็นเนื้อนวะนะคะ เก่าๆสวยๆนะคะ ชัดเจนแบบนี้เลยนะ เป็นเนื้อนวะนะจ๊ะพี่จ๋าเนื้อนวะนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย พระพุทธชินราชนะคะ โค้ดเก่าๆแบบนี้ 1,500 นะคะ 1,500 เป็นเนื้อนวะนะจ๊ะ เนื้อนวะ 1,500 รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป องค์นี้ค่ะ อุ๊ย ขอโทษทีนะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นพระร่วงค่ะ เนื้อชินสนิมแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระร่วงเนื้อชินสนิมแดงนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ สวยๆแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ แตกใยสวยชัดเจนเลยนะคะ เนี่ยนะคะ พระร่วงนะคะ จะเป็นเนื้อชินสนิมแดง แตกใยสีสวยชัดเจนดูดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ 1,500 นะคะ ใบหน้าท่านชัดเจนนะคะ รูปทรงท่านสวยๆเข้าตากรรมการแน่นอนนะคะ นี่นะ 1,500 นะคะ 1,500 รายการต่อไปนะคะพี่ขา รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ องค์นี้ นี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ เก่าๆสวยๆค่ะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมรัดเงินเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ แกะลายสวยนะคะ แกะลายสวยแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีด เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินนะคะ เก่าๆสวยๆมีห่วงขึ้นคอได้เลยนะคะ เนี่ยนะ นำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ 1,500 นะคะ 1,500 รายการต่อไปรายการนี้นะคะ รายการเซตที่ 1 องค์ละ 1,500 นะคะ เซตที่ 1 รายการต่อไปเป็นเซตที่ 2จ้ะพี่จ๋ารายการที่เซตที่ 2 นะคะ นี่นะ เป็นเลี่ยมเงินนะคะ เซตที่ 2 องค์ละ 2,000 บาทนะจ๊ะ องค์ละ 2,000 บาทนะจ๊ะ รายการนี้ เดี๋ยวเริ่มจาก หลวงพ่อเงินปี 15 ค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะ เขาเรียกเนื้ออะไรก็ไม่ทราบนะ พี่ๆดูกันเอาเองนะจ๊ะ เนี่ยนะคะ หลวงพ่อเงินปี 15 นะคะ องค์พระเก่าๆเคยผ่านการใช้งานมา ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ด้านหลัง ใต้ฐานนะคะ ใต้ฐาน เป็นหลวงพ่อเงินปี 15 นะคะ นี่นะคะ มีเสียงกิ่งด้วยนะ มีเสียงกิ่ง มาพร้อมเลี่ยมเงินสวยๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ดูความหนานะคะ ดูความหนานะ เนี่ยดูขอบนะคะ ดูความหนาแบบนี้นะคะ นะ เลี่ยมเงินสวยๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะ 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาทนะคะ หลวงพ่อเงินปี 15 รายการต่อไปนะคะ เป็นหมากทุยนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ หมากทุยนะคะ ลงรักถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินสวยๆหนาๆแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นเลี่ยมเงินนะ จะได้บ้านมาได้บ้านเดียวนะคะ มาเลี่ยมเงินเนี่ยน้องได้มาบ้านเดียวเลยวันนี้นะคะ 2,000 บาทนะคะ เป็นหมากทุย 2,000 บาทค่ะ เป็นเลี่ยมเงิน รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นงาแกะสิงของหลวงพ่อเดิมค่ะ ตัวอวบๆอ้วนๆแบบนี้เลยนะคะ งาแกะสิงหลวงพ่อเดิมนะคะ สวยๆเก่าๆนะคะ เป็นสิงสามขวัญค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวอวบๆอ้วนๆแบบนี้นะ สวยค่ะ สบายตาเลยนะองค์นี้เนี่ยนะคะ งาแกะสิงนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินเก่าๆสวยๆแบบนี้ เลี่ยมเงินหนาๆนะคะ ดูความหนานะคะ ดูขอบนะคะ ความหนาเนี่ยนะ 2,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ 2,000 บาทจ้ะ งาแกะสิงหลวงพ่อเดิมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินอีกต่างหากนะนำไปขึ้นคอได้เลย 2,000 บาทนะจ๊ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้พี่ๆท่านไหน